สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนี้คือบอนสีที่ลูกค้าเพิ่นทำการเอฟไว้นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็ยังมีบอนสีอื่นๆนะครับ โซนฝั่งนู้นนะครับผมที่ เป็นไม้ป้ายหรือว่าไม้โบราณต่างๆนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะจะคัดเลือก ไม้ที่ สวยๆไม้โบราณต่างๆนะครับผม ไม้ป้ายจะมีบอนสีเทพเทวฤทธิ์นะครับผมนางรากษสเทวีแล้วก็จะมีบอนสีชายชนด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชนที่เป็นไม้คัดนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแดงจัดจ้านดีมากๆเลยนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมมีจำนวนอยู่2ต้นจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้ คัดแบบเจียมๆมาให้เลยนะครับผมสำหรับไม้ตัวนี้ ใครที่ชอบไม้คัดไม้สวยนะครับผมทุกท่านก็มีกระถางนี้มานำเสนอนะครับสำหรับกระถางแรกนะครับผม หรือว่าใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะครับผมก็จะเป็นกระถางนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดงดีเหมือนกันนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับผมได้ต้นใหญ่กว่านะครับผมทุกท่านกระถางนี้ได้อยู่4ต้นนะครับ นี่ครับคือจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผมทุกท่านกระถางนี้จะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับผมทุกท่านอยู่ในกระถาง12เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ ก็ไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับผม มาดูบอนสีเทพเทวฤทธิ์กันนะครับผมทุกท่านสำหรับบอนสีเทพเทวฤทธิ์กระถางนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมทุกท่าน นี่ครับใบของเพิ่นเกือบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่200รวมส่งนะครับผมใครที่ชอบไม้ป้าย ไม้สวยๆก็เอากระถางนี้มานำเสนอนะครับสำหรับต้นนี้เอาไปทำแม่พันธุ์ต่อได้เลยนะครับผม ขยับมาฝั่งนี้นะครับผมมาดู บอนเก่าบอนโบราณที่เป็นฟอร์มกอแบบหลายๆต้นกันนะครับผมสำหรับกระถางนี้คือบอนสีตระแม่กุสุมานะครับผมท่านเป็นใบสีชมพูค่อนข้างที่จะ ผิวสวยนะครับผมสำหรับใบของเพิ่นนะครับ สำหรับบอนสีตระแม่กุสุมากระถางนี้นะครับผมได้จำนวนประมาณ10กว่าต้นนะครับประมาณ 13-14 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นฟอร์มกอแบบธรรมชาติได้จำนวนหลายต้นนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้พื้นใบสีชมพูนะครับผมกับเหมาะเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ มาต่อกันที่บอนสีฮกหลงขาวนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงขาวนั่นกระถางนี้มีต้นเดียวนะครับแต่ว่าเป็นบอนที่มีหัวและก็กัดสีมาดีแล้วนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่200รวมส่งนะครับผมทุกท่านใครที่ไปประดับไปสะสมก็มีต้นนี้นะครับผมทุกท่านค่อนข้างที่จะ ทำจำนวนได้ช้านะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงขาวนะครับผม และก็ถ้าใครเคยเลี้ยงก็จะรู้ดีว่าต้นนี้ค่อนข้างที่จะกัดสีช้านะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นกัดสีในลักษณะแบบนี้จะเป็นต้นที่มีหัวนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับสำหรับบอนสีไก่อมรินทร์นะครับผมบอนโบราณตัวนี้นะครับผมเพิ่นจะคล้ายๆไก่ราชาวดีนะครับผมแต่ว่าข้อแตกต่างเพิ่นนะครับหลังใบเพิ่นจะเป็นสีเขียวนะครับผมทุกท่านนี่ครับกอนี้นะครับผมได้หลายต้นนะครับเกือบ10ต้นเลยนะครับผมทุกท่านจะขายอยู่ที่700รวมส่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผม สำหรับบอนสีไก่อมรินทร์กระถางนี้นะครับผมได้จำนวนอยู่ที่9ต้นนะครับผมใครที่จะเอาไปทำพันธุ์หรือว่าเอาไปปลูกประดับก็เหมาะเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบตระกูลไก่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับผมนานๆมาทีนะครับ มาดูบอนสีชายชลกระถางนี้กันต่อนะครับสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี้มีจำนวนอยู่ที่5ต้นนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับผม ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงได้ต้นใหญ่ถึง3ต้นเลยนะครับมีต้นรองลงมาอีก2เป็น5นะครับผม ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับผม นี่ครับดูหลอดใหม่ของเพื่อนนะครับแดงจัดจ้านเลยนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับ แล้วก็มีอีกกอหนึ่งนะครับกอนี้มีอยู่4ต้นนะครับจะขายอยู่ที่550นะครับผมอันนี้ถ้าใครพลาดกอใดกอหนึ่งก็สามารถที่จะเอากอใกล้เคียงกันได้นะครับผมเนื่องจากวันนี้ก็มีพอแบ่งอยู่นะครับหลายกระถางอยู่นะครับผม มาต่อกันที่บอนสีนางรากสดกระถางนี้กันนะครับผมสำหรับบอนสีนางรากสดกระถางนี้นะครับขอแจ้งไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีใบช้ำเล็กน้อยนะครับผมท่านซึ่งกระถางนี้มีความพิเศษตรงที่เขาจะเป็นชุดหัวใหญ่นะครับผมมาดูกันนะครับผม สำหรับกระถางนี้เห็นไหมครับผมเพิ่นกำลังงอกหน่อขึ้นนะครับซึ่งเป็นชุดหัวเดียวกันนะครับผมหัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผม สำหรับบอนสีนางรากสดกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่550รวมส่งนะครับผม ใครที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มเนื่องจากเอาไปทำแม่พันธุ์ไปผ่าไปขยายไปแยกหน่อได้เลยนะครับผมสำหรับ บอนสีนางรากสดกระถางนี้นะครับผม หัวใหญ่มากๆเลยนะครับ มาดูกันที่บอนสีเพชรประกายดาวกันกระถางนี้นะครับผมไม้ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่ด่างสวยนะครับผมเป็นด่างเหลืองแล้วก็มีเม็ดกระจายเต็มบริเวณหน้าใบนะครับผมทุกท่าน บอนสีเพชรประกายดาวกระถางนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่700รวมส่งนะครับผมอยู่ในกระถาง12เลยนะครับกระถางใหญ่เลยนะครับผมกระถางนี้ สำหรับกระถางนี้นะครับได้4ต้นใหญ่นะครับได้ไซส์แม่พันธุ์ได้ชุดหัวเดียวกันเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีบอนสีอื่นๆมา ลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและรับชมนะครับสวัสดีครับ